แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพระสุธา
นะคะนะคะ
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึงอะไรต่อเร็วฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภาอะไรต่อ
สดกับฟ้าหัวใจพี่ทำไป
อะไรต่อ
ได้สตาร์แค่อะไรนะ
หัวใจพี่แทบจะถึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
พี่แค่ พันถึงแม่
นวลน้องอะไรต่อ
มาก็
ฝากไปแล้วฝากแล้วฝากอีกมาหันมาดิหันดูหน้าคนไม่นอนสิโอ้โหทำไมไม่นอน
ทำ ทำหน้าทำตาให้เหมือนเดอะฮักแกถึงไม่นอนนะ
โอ้โหยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยอย่าสิมองเช้าพอพี่นั่นไม่อยู่มีใจหน่อแต่อ้อมยาว
<laughs> ยังอมก็มาครับแล้วอะไรต่อดีนะเพชรผมดิวิบวับดิ
ทำอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ขอตังค์ใครถ้ามาโดยตัวเองก็ทำให้แม่ภูมิใจ
โอ้โห อืม
เพชรผมวิบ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 
พอยัง อืม
แพงผมฮิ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 หัวผมเฮฟอกีฮี
อืม อืม
เมื่อกี้เลิกมาเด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 
อืม
เอ๊ะโดม
อืมสี่ขวบครึ่งเดี๋ยวแม่จะเอาไปลง YouTube ไว้ไว้ให้ดูตอนโตอืมเออในสี่ขวบครึ่งตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าเนี่ยเอ๊ะ
เป็นเดือฮะ
กำลังจะห้าทุ่มอีกห้านาทีห้าทุ่มเลยสี่ขวบครึ่งน้องนนท์เป็นแบบนี้น้องนนท์เอาไว้ดูตอนโตนะเดี๋ยวแม่เอาไว้ให้ดูเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวใส่เสื้อกล้ามร้องเพลงเต้นไม่หลับไม่นอนอู้น่าเกลียดมากเลย
ฟัง
พอ
เพลงอะไรอีกดี
เพลงอะไรเดียโบค่ะ
เจ๊ค่ะเจ๊ค่ะหนูเจ๊มาหนูนะบอค่ะบอค่ะหนูชื่อบอกับเจ๊และกับพากับนน
บ้าไปแล้ว
นนค่ะค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจแล้วก็มากับปอ
พอละเดี๋ยว มันอัพโหลดไม่ไหวหลายนาทีอ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เออเอาไว้ดูตอนโตนะลูก
ฮะ
เออว่าตอนเด็กๆซ่าแค่ไหนรู้ไหม
ฮะ
โอ้โหแล้วจะอายตัวเองไหมเนี่ยตอนโต
ไม่ค่ะ
โอ้โหไม่อายไม่อายเอามายิ้มหวานหน่อยสิ โอ้โหโอ้โหอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆขอหน้าสดหน่อยค่ะหน้าสดค่ะโอ้โห